สบายดีเป็นสุขสุขคนพบกับสองบ่อ Channel นะพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็พากันเฮ็ดงานอันอยู่โรงงานเนาะกรอกน้ำก็ดึกเติบเนาะบ่เอื้อก็เลยบ่ได้ลงคลิปตอนเช้าเนาะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นเวลาเวลาประมาณเที่ยงเนาะบ่เอื้อสิไปเก็บผักที่อยู่อยู่ทุ่งนาลงไปโรงงานมีหมักถั่วหมักแตงกับผักหอมผักชีอิหยังหลายๆอย่างเนาะพี่น้อง ก็สิเก็บลงไปโรงงานเนาะเพราะว่ามื้ออื่นอ่าบ่เอื้อสิไปบ่แม่นมื้ออื่นดอก ตอนบ่ายๆบ่เอื้อก็สิได้ไป งานแต่งเขาเจ้าเนาะเพราะว่าไปนอนอยู่พู้นก็อาจสิบ่ได้รดผักรดสวนให้หลานรดแต่ว่าอ่าพวกหมักถั่วหมักแตงพวกอันนี้ก็สิเก็บลงไปเนาะพี่น้องเพราะว่าคันมันอั่น <coughs> เอาไว้เฮิงมันก็สิ มันสิแก่เนาะพี่น้องเนาะก็เลยสิต้องก็เลยต้องเก็บลงเนาะพี่น้องก็สิพากันไปงานแต่งนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ไปนอนอยู่พู้นงานแต่งแต่ว่ามื้ออื่นแต่เราก็ต้องไปมื้อนี้เพราะว่าอ่าจะไปไหว้พระพร้อมเนาะพี่น้องไปเว้าหลายใหญ่ห้างพากันไปเก็บผักกันดีกว่าเนาะเบิดสุผู้สุคน ถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็มันเป็น มันแดดน่ะนะพี่น้อง มันก็เลยแห้งจักหน่อย โอ้ย งามเดะเบิ่งแหน่พู้กำลังห่อหัว บ้งผัดข้าวนี่พี่น้อง ใบใหญ่แท้ๆอันนี้กำลังห่อหัวพี่น้อง แต่ว่าบ้งข้าวจักสิเฮ็ดจั่งใดบ่อยากใช้ยาเดะพี่น้อง นี่นี่กำลังห่อหัวจุ่มจุกจุ่มจิกอยู่นี่ อืมโอ้ย อันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ เนี่ยผักบุ้งก็เริ่มสวยแล้วนะครับ ก็จะตัดอันนี้แหละลงไป เอ้า หัวนี่เป็นอิหยังคือเป็นอันนี้ โอ้ทำไมเธอตายแบบนี้หรอ โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวบ่เอื้อสิตัดผักอันนี้ละไป แล้วก็สิพาไปเก็บหมักถั่วหมักแตงหมักถั่วครับ เห็นบ่พี่น้องหมักถั่วหมักถั่วแหล่เด้อ นี่หมักถั่วแหล่นี่ งามบ่เนี่ยดกดกพี่น้อง นี่นี่อือหือ ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วครับ นี่ เก็บก่อนนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าจะปลูกสลับกันตัวเขียวตัวเหลืองดำ โอ้ย นี่นี่มึงเนี่ยมันง่ายเบิดเลยนี่ นี่ บ่ได้ใส่อันบ่ได้ใส่ยาเด้อพี่น้องเด้อบ่บ่ได้ใส่ยามันเลยกูด ไป มาเก็บนำกันพี่น้อง <coughs> กะสิปิดหน้าปิดตานิดนึงเด้อค่ะมีคนทักมาว่าอัน หน้าคือดำคล้ำเครียดแท้เพิ่นว่า ก็ดำอีหลีเด้อพี่น้องเออแดดบ้านนอก มาเดี๋ยวนี้เนาะ ก็สิบ่ค่อยงามปานใดเนาะเพราะว่าถั่วบ่าวเอื้อบ่ได้ใส่ยา มันมีการเขาเอิ้นหยังเพลี้ยเข้า เพลี้ยนี่เป็นเพลี้ยนี่ คือลมแท้ล่ะ เดี๋ยวบ่าวเอื้อไปเก็บก่อนเด้อพี่น้องอันนี้คือเก็บอัน ซอฟต์ๆนิดนึงก่อนโอ้ไปตาอัน กล้องอันผมสิตกตกน้ำแท้ เดี๋ยวบ่าวเอื้อไปเก็บ ซะก่อน นี่ นี่ โอ้คือมืดแท้ นี่เออเดี๋ยวบ่าวเอื้อไปเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีเนาะว่า มักถั่วได้หลายขนาดไหน โอเคมาแล้วครับ ได้เยอะเปล่า <laughs> ได้เยอะอยู่นี่นี่ถั่ว มันเป็นถั่วที่ บ่าวเอื้อบ่ได้ใส่ยานะพี่น้อง มันก็เลย อันนี้เดี๋ยวนี้นี่ สิจับนี่ ก็คือได้ได้ได้หลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย นี่ อุ้มหนึ่ง ครับ กองไว้ก่อน เพราะว่ารู้สึกว่า มันเต็มทางพี่น้อง เพราะบอกว่าเสียเอาทางไปใส่แตงต่อนะครับ ความยาวของมันนะ เนี่ย ความยาวของถั่วนะ เห็นปะ เนี่ย สีแหล่ ถึงนี่เลยเนี่ย โอเค ไป ไปเก็บแตงกันดีกว่าพี่น้อง เก็บแตงกันครับ อุ้ย เสียงปลา โอ้ย ทำไมแตงโน่นนี่คือ โอ้ มันสุกพี่น้อง มันสุกเร็ว มัน เนี่ย นอนอยู่เนี่ย ตัดเลย ตึ๊บ นี่ ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วครับ โอ้ ลูกนี้ก็ใหญ่ มันลืมทึ่มเลย อือหือ ว้าว ใหญ่มาก ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วครับ นี่โอนโตนอยู่พี่น้อง โอ้ย มันคือสูงแต่บัดนี้ เดี๋ยวบ่เอือดตัดเอากันนะพี่น้อง นี่ก็นอนอยู่นี่ โอ้ย ใหญ่แท้ จำแขนนี่ อือ โอ้ ข้างหลัง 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 ข้างหลังอีกลูกนึง ข้างหลังอีกลูกนึง ปุ๊บ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วเราก็ต้องเก็บนะครับ งามบอเห็ดอุลูดอยู่ อันนี้ก็จะเอานะครับ เพราะว่า บ่เอื้อหดน้ำบ่ค่อยได้พี่น้อง มันเขาเรียกว่าหยัง ดินมันเป็นดินแบบนี้นะ มีหินมีอันนี้ เอาหน่อยนี่เป็นอิหยัง สุกแล้ววะ อืม มันบ่แม่นมันสุกมันเน่าเลยแหละพี่น้อง อ่ะ มาหน่อยๆนี่ก็เอา น้อยกะ น้อยแบบนี้แหม หดน้ำบ่ได้พี่น้อง ย้อนว่า มันบ่อยู่ หดก็มันบ่อยู่ มันเป็นดินแบบ จักสิว่าดินจั่งใดดอกเนาะ บอกบ่ถูก อ๋อเจ้าคือจะมานอนอยู่ในแท้ อือหือ เนี่ยเห็นปะ นี่อ้นตูดอยู่นี่ ก็จะตัดนะครับ ตัดเลย นี่นะครับ วันนี้ตัดพริก ตัดเอาลงไปโรงงานให้พี่สาวเอากลับไปกินที่บ้านนะพี่น้อง แบ่งๆกันกิน โอ้ลูกนี้ทำไมใหญ่จังเลย เห็นไหมพี่น้อง นอนกึ่งดึงอยู่ ตัดเลยอือหือ ใหญ่มาก ลูกนี้อ่ะ อันนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับแต่ว่าก็เอา น่าจะกำลังกิน อันนี้ไม่ใหญ่ไม่เอาครับ อันนี้ใหญ่โอเค นี่ ปู้ ตีเต็มคุแล้วพี่น้อง อันนี้ก็จะเอานะครับเพราะว่าลูกไม่สวย ลูกไม่สวยเราไม่เก็บไว้ครับ เป็นลูก ลูกอันคดคดกดกอดงอนงอนนี่บ่เอา บ่เก็บไว้ เก็บไว้มันกระดูดอันสารอาหารไปกินเปล่าๆ อ้าวนี่จะมาเฮ็ดโอนโตนอยู่นี่ ตัดตกปุกก็ได้นี่ นี่ตกอะไร ลูกนี้ด้วย ลูกนี้ก็เอา ครับ เก็บแบบเมามันสะใจมากพี่น้อง เบิ้ง เต็มคุแล้วครับ เต็มคุแล้วแต่ก็ยังไม่หมดนะครับเหลืออีกนี่โอ้ยโอนต้นโอนต้น ไม่ลูกนี่ก้นมันอยากเน่า นิดนึง ก็เอานะครับโอ้โห สุดยอด นี่ ครับเหลือคุแล้ว ลูกนั้นยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ไม่เอานะครับ ไว้ไว้ก่อน โอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วก็จะไปเก็บผักอีกทีนึงนะครับ เหลือคุเลยพี่น้องมื้อนี้นี่ล้นเลย ทางสีหนึ่ง บ่ได้หลายเด้แต่หันมานี่นี่ เนี่ยแตงนิดเดียวเองพี่น้องปลูกนะ แต่ว่ามันเป็นดกเนาะ ก็ย่ำรถแล้วโอ้ยทำไมเยอะจังเลย ว่าสิไปแจกมื้อนี้สงสัยสิได้เอาไปให้ ให้เอื้อยเอาไปแจกให้แทนละมื้อนี้ โอ้ลูกนี้คือ เอาไหมเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้มันเยอะแล้ว แบบว่าเอาลงไปโรงงานให้เอื้อยเพิ่นเอาไปแจกกันเอง อันนี้ก็เต็มถังสี อันนี้ก็กองจูนพูนอยู่ เนี่ย พี่น้องฮู้บ่ว่าบ่เอื้อเฮ็ดจั่งใด ใส่กระสอบเลยครับ ถั่วก็สิเอาใส่กระสอบลงไปเลย มันก็เป็นวุบวับวุบวับอยู่เนาะ อันนี้แตงนะครับหนึ่งถังสี แล้วก็จะมีถั่วอีก ถั่วอีกอุ้มนึง แล้วบัดนี้บ่อยากลงแล้ว โอ้ยเต็มเลย โอเคพี่น้องไปเก็บผักอีก ผลผลิตของเราวันนี้ เยอะจริงๆนะครับ อันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งก็สวยสวยพี่น้อง อันนี้ก็จะตัดลงนะครับ เพราะว่าเป็นดอกแล้ว น่าจะตัดลงไปให้เขาแบ่งๆกันไปผัด ผัดน้ำมันหอยนะพี่น้องเนี่ยดอกก็เริ่มออกเริ่มยังเลย สิบ่ใส่แล้วล่ะคุสิไปเอากระสอบมาใส่แล้วล่ะ นี่กระสอบ โอ้ยนี่เก็บอันนี้ไปให้เขาเจ้าเนียนก่อน บ่มีผู้ใดกินพี่น้องอันนี้ เนียนหมักแป๊บ ตัดก่อนนะครับ โอ้ย เดี๋ยวเอาขากล่องมานำซ้ำ ตัดก่อนพี่น้อง ตัดใส่กระสอบเลยเด้อ แต่ว่าวันนี้ให้เขาเอาไปเก็บเก็บแจกแจกกันเองนะพี่น้อง บ่เอื้อบ่ได้ขาย จักสิไปขายนะใด นี่แต่ ปลูกแล้วก็แบ่งๆกันกินนะพี่น้องเนาะ นี่ผูก เหงาหนึ่งเหงาหนึ่ง บ้งกับเขา ก็บ่ได้ใส่ยา ว่าสิตัดให้สาวร้อยสาวร้อยก็บ่อยู่ แล้วเราก็ตัด เก็บอย่างเมามันนะครับ อ๋อมันเริ่มง่ายเริ่มแค่แล้วพี่น้อง เอาละ วันนี้เป็น เกิดมหาตกรรมอะไรก็ไม่รู้ อยากจะเก็บผักเยอะๆวันนี้ เดี๋ยว นี่เอาไหมอันนี้ยังไม่เอา โอเค ออกออกแล้วเนาะ เอาเฉย มีเมล็ดด้วย ไม่เอาครับ ไม่ชอบ โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเอื้อตัดก่อนเด้อพี่น้อง โอเคไปสุขทุกคน ร้อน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  กระสอบหนึ่งนะครับ จะไปเก็บไปเก็บผักชีผักชีผักหอม แล้วก็ไอ้เขาเรียกหยังวะ หมักแปบอะถั่วแปบอะ ถ้าอยู่พูดจักสิเอิ้นอันอิหยังเนาะบ่เอิ้นก็บ่ฮู้กัน ไปเก็บกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวมาสรุปให้เบิ่งอีกทีหนึ่งว่าเราได้ละได้หลายขนาดใดมื้อนี้รู้สึกว่า <laughs> หลายแฮงพี่น้องมื้อนี้ <laughs> โอเคครับผม นี่ก็เสร็จแล้ว นี่ถั่วเรากับแตง แล้วก็ผัก กวางตุ้งหนึ่งกระสอบนะครับ อันนี้ก็น่าจะ ผักชีก็น่าจะใส่กระสอบไปเลย ผักชีผักหอม ใส่กระสอบลงไปเลยครับ อุ้ยเยอะจัง เก็บเยอะจัง หอม โอเคครับ นี่ ใส่ลงไป แล้วก็จะมีอันนี้อีกพี่น้อง นี่ หมักแปบ สีม่วงกับสีขาว เก็บไปให้เขาเจ้าเนียน โอเค โอเคนะวัสุคน คลิปนี้กะ เก็บผักเก็บหยังกันนี่แหละพี่น้อง โอ้เหี่ยวแล้วมันแดด เอาเป็นว่าเนาะวัสุคน สองกระสอบเนาะเนาะมื้อนี้ก็ได้ <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อวัสุคนสุคนฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อแหน่เด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสบายดีเบิดสุขสุคนสองกระสอบครับ